สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเก็บเหรียญต้นน้ำที่ชื่อว่าเหรียญ RESC ครับ เขาแจก คนเข้าใหม่เนี่ย 200 เหรียญ RESC นะครับสำหรับคน ชวนก็จะได้ 100 ด้วยนะครับ ก็พาไปดู ประวัติกันนิดหน่อยนะครับ พาไปดูประวัติเข้าไปที่หน้าของฉันครับ อันนี้ผมอยู่ในกระเป๋า Token Pocket นะครับ ก็ไปดู บันทึกธุรกรรมนะครับ บันทึกธุรกรรมกดเข้าไปครับ เราจะเห็น ประวัตินะครับ นี่คือสมัครใหม่ ได้ 200 RESC นะครับ แล้วก็ เชิญเพื่อนเข้ามารับก็ได้อีก 100 RESC ครับ สะสมไปเรื่อยๆครับ เหรียญมีมูลค่าแล้วนะครับ เหรียญมีมูลค่าแล้วเห็นไหมครับ นี่มูลค่า ครับ 0.73 นะครับ อันนี้คือ 300 เหรียญนะครับ วันนี้ วันที่ 23 นะครับ 23 กันยายน 68 นะครับ เหรียญก็มีมูลค่าแล้วนะครับ โอเค วิธีสมัครนะครับ วิธีสมัคร คนที่ จะรับเหรียญต้องเปิดกระเป๋าครับ Token Pocket Bitget Trust Wallet อะไรก็ได้ครับ แต่เราต้องเชื่อมกระเป๋าเหรียญก่อน ผูกกระเป๋าเหรียญก่อนนะครับ เราต้องไป ยกตัวอย่างผมจะทำให้ดูนะครับ เป็นตัวนี้ยังไม่มี contract เลยนะครับ ตัวนี้ยังไม่มี contract อะไรเลยนะครับ ยังไม่มี contract เหรียญอะไรเลยนะครับ ก็เราไปเพิ่มนะครับ contract นะครับ ไปที่ Line ครับ ไปที่ Line ไปคัดลอก contract มาก่อนนะครับ คัดลอก contract จากห้องหรือจาก ผู้นำที่ส่งมาให้นะครับ contract เหรียญตัวนี้ครับ contract เหรียญตัวนี้ครับ contract เหรียญนะครับ RESC ตัวนี้ครับ Copy เลยนะครับ Copy บางส่วนนะครับ Contract เป็น chain ของ BNB Smart Contract นะครับ แล้วก็นี่ Copy Contract เหรียญก่อนนะครับ Copy ไว้นะครับ Contract เหรียญนะครับ RESC Smart Chain นะครับ ก็ไปที่กระเป๋าไปเพิ่มนะครับ ถ้าเราเปิดกระเป๋าเรียบร้อยครับ วิธีการเปิดกระเป๋าไปศึกษาดูได้ครับ เปิดได้ง่ายๆครับ 12 วลี นะครับ นี่กระเป๋า Token Pocket นะครับ ไม่มี contract เลย เราก็กดที่บวกครับ เพิ่มนะครับ เพิ่ม contract ไปจิ้มที่ สร้างผมกำหนดเองครับกำหนดเอง กำหนดเอง ใส่ไปที่เพิ่มโทเค็นนะครับ แล้วก็วางเลยครับ วาง contract ที่อยู่ contract นะครับที่เรา Copy มาเมื่อกี้นี้ กดวาง เอามือจิ้มค้างไว้ แล้วกดคำว่าวาง นะครับ แล้วก็มือจิ้มตรงข้อความจะขึ้นนะครับ พอขึ้นเสร็จแล้ว เราก็แค่ เพิ่มยืนยันนะฮะ กดยืนยันเลย เท่านี้เองครับ เหรียญ RESC ก็จะมาเลยนะครับ ตรงนี้ให้เป็น ลบไว้นะครับ ตรงนี้ต้องเป็นลบไว้นะครับ เพราะว่า ถ้าบวกคือบวกเพิ่ม ถ้าบวกคือบวกเพิ่ม ถ้าเราจะบวกเพิ่มเข้าไปนะครับ แต่ถ้ายังไม่เพิ่ม contract ก็ยังไม่มีนะครับ ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปครับ กดย้อนกลับครับ ไปที่หน้าทรัพย์สินของเรา นะเห็นไหมครับ ตัว contract เหรียญ RESC ก็มาแล้ว เท่านี้เองครับ แล้วเราก็ ไปจิ้มตัวที่เหรียญนะครับ แล้วเราก็ไปกด คำว่าได้รับเพื่อจะไปเอาที่อยู่ ไปส่งในห้องเพื่อรับเหรียญ ตรงนี้ครับ เราก็ คัดลอกที่อยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ จิ้มได้เลย นี่คือที่อยู่รับเหรียญของเรานะครับ อันนี้คือการเพิ่มที่อยู่ ในตัวของ Token Pocket TP นะครับ ถ้าเราจะไปเพิ่มที่อยู่ของ ไอตัว Bitget ล่ะ Bitget ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมมีไหม ตัวนี้ผมไม่มี ตัว Bitget นะไม่มีนะครับนี่ไม่มีเลย ไม่มีเหรียญ เราก็จิ้มไปที่บวกครับ นี่สอนไป 2 กระเป๋าเลย บวกครับ แล้วก็จิ้มไปที่เพิ่มโทเค็นนะครับ จิ้มไปที่เพิ่มโทเค็นแล้วก็วางเลยครับ วางเลข contract ของเรานี่แหละนะครับ จริงๆเรากดตัวนี้เลยก็ได้นะครับ ก็เข้าเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับจะพาเข้าไปเพิ่ม โทเค็นด้วยตัวเองนี่เพื่อจะได้ให้เห็นชัดๆนะครับ เพิ่มโทเค็นด้วยตัวเองนะครับ ไปเปลี่ยน chain ก่อนนะครับ เราอยู่ใน chain ของ BNB Smart Chain นะครับ เหรียญRESC นะครับ แล้วก็จิ้มใส่นะครับ วางคอนเลข contract ครับ แล้วก็กดยืนยันนะฮะยืนยัน กดยืนยัน เหรียญก็จะเข้ามานะครับ ก็ กดเพิ่มได้เลยนะครับ เพิ่มได้เลยนะครับ กดเข้าไปเลยครับ ก็ใส่รหัสผ่านนะครับในเครื่องของเรา เห็นไหมครับ ฟันเฟืองก็โยกออกไปแล้ว เปิดการใช้งานเหรียญแล้วนะครับ ย้อนกลับครับ ไปดูว่ามาหรือยัง มาแล้วครับ เห็นไหมครับ เหรียญ RESC นะตัวสุดท้ายนะครับ ก็จิ้มเข้าไปเอาที่อยู่ของ Bitget เนี่ยเรามันก็อยู่ตรงที่อยู่ตัวรับนะครับ ตัวรับตัวนี้ ตัวรับตัวนี้ก็เราก็ Copy นะ Copy เลขกระเป๋านะครับ เพื่อจะไป ขอรับเหรียญนะ200 RESC ได้เลยนะครับ นี่คือขั้นตอนการเพิ่มเหรียญ เพิ่ม contract เหรียญในแต่ละตัวนะครับ ลองดูครับเพื่อนสมาชิกทำกันได้ง่ายๆนะครับ ศึกษา คลิปย้อนหลังดูได้นะครับ หรือไม่เข้าใจก็ติดต่อผู้นำได้นะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ